สวัสดีค่ะ วันนี้ nanni มีอะไรนะคะ ก็มาพร้อมกับน้องกล่องส้มนะคะ น้อง mini Pop H นะคะ ก็ก่อนที่จะมาแกะกล่องพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวกิฟเอ่อเอาบรรยากาศที่ช็อปเอ่อซันฟรานนะคะ มาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาชมพร้อมๆกันค่ะ ก็ไปชมบรรยากาศช็อปในซันฟรานกันเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นี่กิฟถือกิฟโชคดีมากๆเลย เพราะว่าไม่ได้ทำการนัดหมายก่อนที่จะเข้าไปนะคะ แล้วก็บังเอิญเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ เอส เอ ท่านหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงมาต้อนรับ ก็ตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่นึกว่ากิฟเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอดีเห็นกิฟคุยกับน้องสาวเขาก็อ้าวคนไทยเหรอคะ แล้วก็แบบว่าอุ้ยแบบต้อนรับดีมากค่ะ แล้วก็แบบว่านำสินค้าที่เราสนใจนะคะ มาให้ชม แล้วก็แบบว่า welcome แบบสุดๆ รู้สึกอบอุ่นมากๆ แล้วก็ประทับใจ เอส เอ ท่านนี้มากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าจะได้มีโอกาสไปพบ เอส เอ ท่านนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อ่ะกลับมาที่ตัวเรื่องน้อง mini ซานฟรานเองนะคะ กับโซเอาเลยนะคะ ณ เวลานั้นนะคะ ก็คือแบบว่าเหลือแต่เป็นที่เป็นไซส์ปกตินะคะ แล้วก็คิดก็เลยอ่ะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็ด้วยความที่จะได้น้องเขากลับมานะด้วยนะคะ ก็ไปเปลี่ยนเครื่องที่จากอเมริกาเปลี่ยนเครื่องที่ฮาเนดะนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย flight กิฟไปถึงตั้งแต่เช้ามืดนะคะ ประมาณตีสี่กว่านะคะ ก็เอ่อช็อปทุกช็อปคือมีป้ายแปะไว้เลยนะคะ อย่างอย่างที่กิฟได้ถ่ายให้ดูนะคะว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เขาจำเป็นที่จะต้องปิดช็อปทั้งหมดนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของตัวโควิดนะคะ แล้วก็บังเอิญพอสายๆอะค่ะ กิ๊บก็เลยลงไปเดินเล่นตรงดิวตี้ฟรีที่เป็นแบบขายเครื่องสำอางน้ำหอม แล้วกิ๊บก็เห็นป้ายตรงแคชเชียร์ค่ะ เขาเขียนไว้เลยว่าถ้าคุณสนใจช็อปแบรนด์เนมช็อปไหนนะคะ ให้ติดต่อที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ Hermes เอ่อ Bulgari เอ่อ Chanel อะไรประมาณนี้นะคะ ที่เป็นที่เป็นช็อป top top เลยนะคะ ก็กิ๊บก็เลยอ้าวบังเอิญกิ๊บสนใจอยากจะดูสินค้าพอจะพอจะติดต่อยังไงได้บ้าง ก็เจ้าหน้าที่น่ารักมากเลยค่ะ ก็ด้วยความสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็บอกว่าคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเขาประสานงานให้อะไรประมาณนี้กิ๊บก็ก็โอเคได้ค่ะ ก็รอไปสักประมาณ ห้า นาทีกว่าๆได้นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของทางสนามบินนะคะ บอกว่ามาพาเราเนี่ยเดินไปที่ช็อปนะคะ แล้วก็เป็นแค่ช็อป Hermes ช็อปเดียวเลยที่เปิดณตอนนั้นนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเปิดเฉพาะลูกค้าที่สอบถามถึงเลยหรือเปล่า เพราะว่ากิ๊บสังเกตคือช็อปอื่น Chanel อะไรต่างๆที่เราเห็นว่าเขาปิดตั้งแต่ต้นนะคะ ก็ไม่ได้เปิดเลยนะคะ ร้านคือปิดไฟมืดเลยนะคะ ก็แต่ก็จะมี Hermes เท่านั้นที่เปิดช็อปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ เอส เอ ถึงสองท่านนะคะ ที่เข้ามาดูแลนะคะ ก็ด้วยความที่โชคดีค่ะ ก็พอถามสอบถามถึงทาง เอส เอ ก็รีบหยิบให้ดูเลยว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นสีที่กิ๊บเลือกมานะคะ ก็จะเหลืออยู่แค่สองคู่ แต่ว่าถ้าเป็นสีดำก็ยังเหลืออยู่สามคู่อะไรประมาณนี้นะคะ เราอย่ารอช้าค่ะ มาชมกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ตั้งแต่ตอนที่ซื้อมากิ๊บก็ยังไม่ได้แกะกล่องอะไรเลยนะคะ ก็ค่อนข้างเจ้าหน้าที่ เอส เอ ที่ญี่ปุ่นเองก็น่ารักมากๆค่ะ แบบว่าบังเอิญโชคดีด้วยแหละว่าเจอเจอเจ้าหน้าที่ที่มีความแบบ ตั้งใจบริการเลยประมาณนี้นะคะ โอเคก็เปิดมาปุ๊บก็จะเป็นห่อตัวผ้ากำมะหยี่นะคะห่ออยู่นี่ค่ะ นี่นะคะดูใกล้ๆ ในกล่องก็จะไม่มีอะไรแล้วค่ะนะคะ ก็จะเป็นในแต่ตัวผ้าก็จะยึดติดกับกับกล่องเลยนะคะ ผ้าบุก็คือเราสามารถที่จะเก็บน้องไว้ในกล่องนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยกิ๊บชอบในความที่แบบว่าแป้นเขามากๆเลยนะคะ ก็คือว่ามีความเอ่อ คุณภาพความแน่นหนาอะไรต่างๆนะคะ ก็ดีค่ะทำให้ไม่หลุดล่วงหลุดก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ
แล้ววัสดุง่ายนะ
แล้วก็รู้สึกถึงความแข็งแรงนะใช้กำลังดีเลยค่ะ
คะ
แล้วก็จะเป็นลักษณะของ วงรีนะคะ เป็นโค้งวงรี ด้านหลังแป้นก็จะ เอ่อเป็นสีที่ล้อตั้งแต่ด้านหน้ามาจนถึงด้านหลังทั้งหมดเอ่ออยู่กับติ่งหูไม่ใหญ่เกินไป
ยัง
เดี๋ยวกิ๊บจะลองใส่ให้ดูนะคะ
ก็พอใส่กับติ่งหูแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามันจะพอดีเลยนะคะ ไม่แบบว่าไม่ใหญ่เกินไปถ้าแบบว่า
มีความปลอดภัยไม่กล่องแกงไม่แบบว่าไม่ไม่น่าจะหลุดหายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ชอบเลยนะคะ กำลังดี ส่วนราคานะคะที่ในเอ่อช็อป Hermes ในสนามบินนะคะ ตัวนี้เนี่ยกิฟได้มาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เยนนะคะ แต่ว่ากิฟก็ถามกับเจ้าหน้าที่เหมือนกันแล้วถ้าเป็นเป็นช็อปข้างนอกล่ะที่เป็นราคาปกติแบบมีมีมี tax มีอะไรก็เจ้าหน้าที่บอกตอนนี้นะคะ ก็ตกอยู่ประมาณอยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน เยนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็บอกว่าเป็นเป็นราคาโดยประมาณหน้านะคะ
รีวิวนาน
แอบกระซิบนิดนึงด้วยน้องกล่องนี้นะคะ เป็นน้อง กอยาหรือกอยาร์นะคะ ก็คือว่า เอ่อเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกด subscribe นะคะ หรือว่าใครมีคำถามอะไรนะคะกิ๊บก็จะยินดีมากๆนะคะ ได้ได้ลูกพูดคุยแลกเปลี่ยนเอ่อเป็นข้อมูลกันนะคะ แล้วก็ยังไงขอบคุณอีกครั้งค่ะที่ติดตามรับชม nanniมีอะไรแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย